สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ วันนี้เราสามคนนะครับผมมาไกลไกลไกลมากข้ามน้ำข้ามทะเลเลย
ครับ ครับ ครับ
special เทปนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
นครศรี
นครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราช
นะฮะอยู่ที่วัดที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังมากๆ ถึงความศักดิ์สิทธิ์ความเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์ของเด็กวัดคนหนึ่ง
ครับ
เด็กวัดท่านหนึ่งที่อยู่ที่นี่อ่ะแน่นอนถ้าเกิดมาขนาดนี้เป็นวัดไหนไปไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
เราอยู่กันที่วัดเจดีย์
ครับ
นะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
วันนี้เราจะมาพาคุณผู้ชมมาไหว้พระ
ครับใช่ครับ
มาทำบุญมาขอพรกัน
ใช่ครับ ครับ
แบบถูกวิธี
ครับ
นะฮะว่าที่
อืม
เริ่มต้นอย่างไร ไปขอยังไงให้บรรลุวัตถุประสงค์
ครับ ครับพูดถึงนะอยู่นครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองเก่านะพี่นะเป็นหัวเมืองที่มีอายุนานมากเปรียบเทียบเนี่ยเป็นพันปีเลยล่ะ
ครับ
โอ
นะครั้บอยู่ณที่นี้ความศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้มีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับตำนานหลวงปู่ทวดก็มีนะครับตำนานพระอริยสงฆ์ก็เกิดจากที่นี่ก็มีเยอะแยะ
นครศรี
คราวนี้ มันมีโอกาสอย่างหนึ่งคือวาระของน่าจะเบื้องบนและฟ้าดินที่ทำให้ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะที่อุปถัมภ์ค้ำชูในพุทธศาสนา
ค่ะ
นั่นก็คือไอ้ไข่
ไอ้ไข่
นะครับวัด
เด็กวัด
เจดีย์ใช่ครับ
เจดีย์นะฮะ
จริงๆแล้วนะส้มเคยมาอยู่ที่นครนะคะอาจารย์
ครับ อ๋อครับผมครับ
ถ้าย้อนไปก็ประมาณสัก20อาจจะ 20 กว่าปีแล้วนะคะ
อืม ครับ
จริงๆได้ยินมานานมากแล้วอะเขาบอกไหว้ไอ้ไข่ไหว้ไอ้ไข่กัน
อื ม ครับ
คนปักใต้พูดตามความเข้าใจเลย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแล้ว
อืม
ครับ
ก็ดังอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยสื่อโซเชียลมันไม่มี
ครับ อืม ครับอืม
ฉะนั้นก็คือจะดังในกลุ่มอาจจะแคบๆทั่วปักใต้แค่นั้น
อืมครับ
คนข้างนอกก็อาจจะมีมาน้อยแต่เชื่อได้เลยว่าอย่างเพื่อนส้มเนี่ยอยู่ที่สุราษฎร์อยู่ที่ดอนสักนะอยู่ที่กาญจนดิษฐ์แม้กระทั่งตัวนครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีเพื่อนอยู่ที่นาบอนกับสิชน
ครับ อืมครับ ครับ อืมครับ
เขาก็ขอแล้วเขาได้จริงๆ
อืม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 
คือมันดังมากสมัยก่อนนะแต่เราเป็นคนต่างจังหวัดเรามาจากจังหวัดสุโขทัยอ่ะเราก็ไม่ค่อยอินเราก็ไม่ค่อยรู้ก็คือ
ครับ
ใครบอกไอ้ไข่ก็คือได้ยินแค่เป็นไอ้ไข่เท่านั้นเอง
ครับ
จนเวลามันผ่านไปจนถึงตอนนี้อ๋อที่เดิมที่เพื่อนบอก
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยวัดก็ไม่ได้เจริญขนาดนี้
ครับอืม
ครับ
แต่ทีนี้หลายๆคนที่มาที่นี่ก็ส่วนมากเลยมาถึงพวกก็จะดิ่งไปหาไอ้ไข่เลยไปขอ
ครับอ๋อใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วคือไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นชาวพุทธเนาะเราอยู่ในบวรพุทธศาสนาเราต้องยึดถือเกี่ยวกับเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับพระพุทธมาก่อนเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหมด5อย่างเนี่ย
ค่ะ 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 พระสงฆ์ อ่า ค่ะ
ในส่วนของเขาเรียกว่าเทวบาลหรือธรรมบาลผู้รักษาคุ้มครองพุทธศาสนาเนี่ยจัดว่าเป็นเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์นะครับ หรือคนที่อยู่ดั้งเดิมอยู่เก่าอยู่แก่อันดับแรกเลยเราต้องไล่กันตามลำดับครับอุโบสถพระอุโบสถหลังนี้สวยงามมากมายมีพุทธประวัติ
สวยมาก
ต่างๆล้วนแล้วแต่เข้มขลังและมีมนต์ขลังผมบอกได้เลยว่า สิ่งที่ถูกต้องนะควรจะมากราบพระพุทธเจ้าก่อน
ครับผม
นะพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหลังก่อนเป็นเขาเรียกว่าถือไตรสรณคมอรหังสัมมานะครับเพื่อน้อมนำพุทธบารมีนะครับมาสู่
นี่เลย ค่ะ
อืม
ตัวเรา
ก็เหมือนเปรียบง่ายๆเวลาที่เพื่อนไปบ้านเรา
นะ
ครับ
อืม
ไปหาเราอะแต่อันดับแรกก็คือต้องพาไปไหว้พ่อไหว้แม่ก่อน
ครับ ได้ได้ได้
อ่าฮะ
แบบนั้นนะคะ
นะ อันดับที่สองนะหลังจากมาสักการะพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้วยังมีอีกอันหนึ่งวัดเจดีย์
ครับ
พี่ส้มพี่ท็อฟฟี่
ค่ะ
ชื่อวัดบอกอยู่แล้ว
วัดเจดีย์ยังมีเจดีย์สถูปเก่าอายุเป็นร้อยปีเนี่ยประดิษฐานอยู่
อ๋
ครับ
นะครับ
อจริงจริงจริงใช่
ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางเป็นที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้มันมีความลับอยู่อย่างหนึ่งจะมี พ่อท่านเจ้าวัดนะครับเคียงคู่กับเด็กวัดศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อื
นะ
ม
พ่อท่านเจ้าวัดนี่คือพระพุทธรูปดั้งเดิมนะครับเป็นพระ
ครับ
อ๋อ
ประธานดั้งเดิมเลยความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่พ่อท่านเจ้าวัดแต่ตามตำนานเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
เราก็น่าจะรู้ประวัติของตาไข่หรือไอ้ไข่กันดีอยู่แล้ว พูดง่ายๆว่าเรียกว่าเป็นคนที่รักษา ดวงวิญญาณที่รักษาปกปักรักษาพุทธศาสนาคุ้มครองดูแลพระพุทธรูปองค์นี้
อ๋อ
จริงๆแล้วมีทุกวัดนะ
เขาคู่กันอยู่คู่กันอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
เทวดาที่รักษาพุทธศาสนาเนี่ยมีทุกวัด
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรพุทธเจ้าท่านนะครับเขาเรียกว่าไม่มีขันธ์ห้าไม่มีกายสังขารไม่มีพยานแหละแต่มีด้วยพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีอยู่ในองค์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งถาวรปลูกสร้างทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีเทวดาคุ้มครอง
คุ้มครองอ๋อค่ะ
นะจะต้องมีเทวดารักษาตาไข่หรือไอ้ไข่ก็คือเทวบาลเทวดา
เทวดา ที่มารักษา
ที่คุ้มครองนะครับ
อื
พ่อท่านเจ้าวัด
ม พระท่านเจ้าวัดเนี่ยอีกชื่อหนึ่ง
ครับ
คนแถวนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำ
หลวงพ่อองค์ดำครับ
นี่เนี่ยถ้าเราไม่มาพูดตามตรงนะถ้าไม่มากับอาจารย์ก็ไม่รู้นะ
ครับ
ครับ
ก็คือเราก็จะดิ่งไปไหว้ไข่เลยแล้วก็คือไปขอเลยเออ
ครับ ครับนี่คือความศักดิ์สิทธิ์และอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งว่าเป็นต้นทุนบุญกุศล
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปขอก่อนที่เราจะไปกราบไหว้เนี่ยลำดับขั้นตอนเนี่ย
ให้ถูกต้องเนาะ
หนึ่งเราต้องมีบุญเนาะใช้กายวาจาใจเราเนี่ยเข้ามาสักการะเป็นพุทธบูชาเรามีบุญแล้วเราถึงจะเข้าไปสู่เทวดาที่รักษา
อืม
พื้นวัดพื้นที่วัดนั้นก็คือตาไข่จึงมีที่มา
ครับ
ของ ที่เราจะมาวันนี้หัวเรื่องเนี่ยก็คือ
ค่ะ
พ่อท่านเจ้าวัด
ค่ะ
และ
เด็กวัดศักดิ์สิทธิ์
เด็กว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับนะฮะ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆก็หนึ่ง้ไหว้พระประธานเนาะพี่ส้มเนาะ
หนึ่งมาไหว ค่ะบน
ครับ
นะ
โบสถ์นะคะที่อุโบสถค่ะ
ไหว้พระประธานเสร็จปุ๊บนะออกไปข้างนอกนิดนึงจะเป็นมณฑปครอบพระเจดีย์
ครับ
ค่ะ
เจดีย์อายุเก่าแก่พอสมควรและศักดิ์สิทธิ์ด้วยเป็นที่มาของวัดเจดีย์
เป็นร้อยปี เป็นร้อยปี วัดเจดีย์นะฮะ
นะ
อ๋
เพราะฉะนั้น
นั่นแหละ
อสามไหว้
ไปสักการะพ่อท่านเจ้าวัดสักการะเรียบร้อยนะครับขอพร
ค่ะ ปิดท้าย
ปิดท้าย
สี่ก็คือมาไหว้ขอพรไอ้ไข่
ไหว้ ขอพรไอ้ไข่นั่นเองครับ
อ๋อจำดีๆ
เด็กวัด
ครับ
นะคะคุณผู้ชม
ศักดิ์สิทธิ์
เด็กวัดศักดิ์สิทธิ์
จำดีๆนะเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่รู้ไงเนาะ
ครับผม ฮะ
ครับ
มาถึงก็หัวทิ่มหัวตำไปหาไอ้ไข่เลย
ไอ้ไข่เลย
<laughs> นะฮะ
<laughs> โอเค
คือจุด
ครับ
นะ
ประสงค์จุดมุ่งหมายแน่นอนมากคือ
ค่ะ
ครับ
มา ต้องมาหาไอ้
ฉันมาไหว้ไอ้ไข่
ครับ
ไข่ฉันก็มุ่งไปไอ้ไข่ไหว้พระก่อนครับ
แล้วผมบอกเลยว่านะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนเนาะเจดีย์ปูชนียสถานอันดับ2เนี่ย
นะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เรามาแล้วสุดท้ายอ่ะเทวบาลก็คือไอ้ไข่นั่นเองนะ
ครับ ครับ
รับรองว่าสำฤทธิ์ผล
โอ
รับร้องว่าสำฤทธิ์ผลครับ
เราลงมาจากไหว้พระนะคะ ก็มาเจอน้องที่เป็น FC ของเรานะคะน้อง
ใช่ค่ะ
ครับ
อเป็นสาวใต้ค่ะ สาวใต้ตาคมนะชื่อน้องอ
ใช่ค่ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะน้องออนะคะอรวรรณชัยสอนมิสแกรนด์กระบี่2019ค่ะ
อ๋
อ๋อ
อ๋อเป็นมิสแก
อ
อ้าวเราเพิ่งรู้
รนด์ด้วย
ใช่
ครับ
อ๋อเป็น FC เราด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นมิสแก่รนด์ด้วย
ใช ใช่ค่ะ
ครับ
ที่จังหวัดกระบี่นะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าง
อุ้ย
สวยนะสวยสวย
โอ้ย
อันนี้มิสแกรนด์อันนั้นมิดด้ามนะครับผม
คู่เลย
นะฮะเลยมิสแกรนด์ไปเยอะแล้วนะครับ
ถามหน่อย
ครับ
ฮะ
ค่ะ
น้องอเคยมาไหว้ไอ้ไข่ไหมคะ
เคยมาค่ะเมื่อนานมาแล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเจริญขนาดนี้แล้วมีคนเยอะขนาดนี้ค่ะค่ะ
เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกนะสื่อโซเชียล
ครับ
ครับ
แล้วใครก็
ใช
ใช่ครับ
มาขอ่ สถิติคือมาขอได้เยอะมากนะคะ
อืม
ค่ะ
ขอได้
อาจจะมาแบบร้อยแล้วขอได้
ครับ
ขอได้ไหว้รับ
แต่ก็มีนะเพื่อนส้มมาแล้วขอไม่ได้
อ่าครับ
ก็นี่มาผิดๆไงอาจารย์
อ่า
อ่า
มาถึงก็ดิ่งไปหาไอ้ไข่เลย
อ๋อ
แล้วบางที
จริงๆ
ครับ
ผมว่าขอที่มันเป็นสิ่งที่มันเกินความจริงหรือเป็นไปไม่ได้ใช่
มันจะเป็นไปได้อ๋อใช่ใช่ใช่มันเกินไปเนาะ
จริงๆแล้ว ไม่เกินแรงกรรมไม่เกินแรงกรรมของเราไม่เกินแรงกรรม
ใช่อาจารย์แนะนำด้วยตรงนี้ เหมือนแบบเหมือนตัดภาพเหมือนเขาไปวาดเติมเป็นก้อนเมฆสว่างอยู่ที่เดียวโอเค
ครับ เป็นอัศจรรย์นะเขาจะน่าจะมาต้อนรับ
ใช่ โอ้โหใช่เลยค่ะ
นะครับ คุณออมาวัดนี้บ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะมาแค่เคยมาแค่ครั้งเดียวครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
ไม่บ่อย ครับแล้วมีความเชื่อเกี่ยวกับไอ้ไข่ไหมในฐานะที่เราเป็น
ดีนะ
คนภาคใต้
เอาจริงๆเลยนะคะตอนแรกคือว่า
ครับ
รู้จักท่านแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านมีคุณทางด้านอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะแล้วก็
คือไม่รู้ว่าจะขออะไรใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะไม่รู้เลยเพราะว่าไม่ขอไม่เป็นไหว้ไม่เป็น
อืม ครับ
มากับเพื่อนแต่ว่าเราไม่กล้าไหว้เราเฮ้ยเดี๋ยวจะไหว้ผิดไหมจะไหว้ถูกไหมหรืออะไรยังไงก็เลยไม่ได้ไหว้เลยค่ะ
อืม
อ๋
ครับ
ใช่
อ
อ๋อ
รู้สึกครั้งนี้ยินดีมากแล้วก็ดีใจที่แบบได้มากับอาจารย์แล้วก็ได้รู้วิธีการไหว้ถูกต้องว่าเป็นยังไง
ครับนี่ครับก็อย่างที่บอกโอ้สวยงามมาก
ค่ะ โอ้โห
นะโอ้โหอลังการ
สวยมากอ่ะอ๋อเขาสร้าง
โอ้ขนลุกนะ
ใช่ครับ
ด้วยเนาะ
<laughs> นะ
ขนลุกอ่ะ
นี่จุดอีกจุดหนึ่งอันนี้เคยมาไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเหมือนกันนะ วัดเจดีย์นี่เกิดจากตรงนี้เลยนะ
อ่า
นี่คือเจดีย์
ครับ
โอ้ยขนลุกไม่หยุดเลย
ข้างในเนี่ยฮะบรรจุนะฮะ
เพราะขนลุกว่ะ <laughs> นะ
เป็นเขาเรียกว่า
ป้องไฉนป้องไฉนคือ โทษนะครับปล้องที่ยังคงเหลืออยู่
ฮะ
นะเจดีย์เนี่ยเขาจะมีนะตั้งแต่ข้างบนมาเป็นป้องนี้เขาเรียกป้องไฉน
ป้อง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 
ค่ะ
นะครับบัวคว่ำบัวหงายส่วนประกอบของเจดีย์จะเหลือที่เป็นโบราณสถานอยู่
อ๋อ ที่เป็นป้องเป็นป้องสมัย
ค่ะ
นะครับคือป้องไฉน
อันนี้ก็คือเขาสร้างองค์
อ๋อ
นะครับ
ใหม่ครอบไว้
แล้วก็สร้างครอบมาที่เราเห็นนี่คือป้องไฉนอยู่
ครับ
อาจารย์สัมผัส
สวยงาม
อะไรได้ไหมคะตรงนี้
ผมบอกได้เลยว่าตรงนี้แหละคือเทวดามารักษา ไว้คุ้มครองเอาไว้ นะครับ ต้องมา
โอ้ยดูสินี่
ขนลุกมากเลย
ไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
พอลุกไม่หยุดเลย
นะต้องมาไหว้ตรงนี้ก่อนอีกจุดหนึ่งผมบอกได้เลยว่าอธิษฐานได้ข้อหนึ่งนะ
ค่ะ ตรง
ค่ะ
สำเร็จ
นี้เหรอคะ
จริงเห
ใช่ครับ
ค่ะ
รอคะ
อธิษฐานเพื่อความมั่นคงนะ
มัน
เพราะความมั่นคง
เจดีย์นี่หมายถึงความมั่นคง
มันคงอย่างเดียว
ความมั่นคงโอ
นะ
อ๋อ
เค
โอเคครับ
มาค่ะ
ครับ นะโมเมสัพพะเทวานังสมาโสอเวโรมหาการุณิโก สมนุสสา อธิสถานาปกาเสสิปกาสิตังอริยสัจจังเทวตานังปการาจะปัจจุปันโนจะอนาคโต มังคระการังตะทิฏฐิสุมังครังสุปังติตังสุปทาพังสุขาวหังสุขภรังอายุวันนังสุขิยสาสาธุเทวตาอารักขาประสิทธิเม สัพพสิทธิภวันตุเม สุสาอาหะสุสาอาหะสุสาอาหะสาธุ
จิตติจิตติ
ชุดฟอร์มทหาร100 ชุดเอาไปบริจาคเด็ก
อุ้ยขนลุกเลย
เด็กที่เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่ แล้วจะได้สมดังใจ
บอกใครคะ
บอกพี่อ่ะ
โอ้ยสาธุ
ชุด100 ชุดนะชุดอย่างเงี้ยชุดที่เด็กใส่อ่ะเด็กยากจนอ่ะ
อ๋อค่ะ
เอามาให้ท่านก่อนพอธูปหมดก้านดอกเมื่อไหร่แล้วแบบว่าให้
ขนลุกเลยอ่ะ
ลาไปเอาไปให้เด็ก
ลาไปให้เด็ก
อ๋อ อย่างนี้ก็คือไม่กำหนดว่าเด็กชายเด็กหญิงแจกได้หมดเลย
แจกได้หมดเลยประมาณนี้เด็กหญิงเด็กชายได้หมด
ค่ะ เอาขนลุกอยู่นั่นเอง
บอกว่าแล้วไม่เอาประทัดเหรอเขาบอกเดี๋ยวดังอยู่แล้ว เดี๋ยวดังอยู่แล้วเอาที่เป็นอะไรที่มันพึงประโยชน์ต่อสังคมดีกว่า
อืมในส่งสาธุค่ะ
เขาบอกให้ขอยังไม่ได้ขอ
ยังไม่เคยขอ
ให้ขอเมื่อกี้ก็อธิษฐานก็ไม่ได้ขอขอได้เลยคุณอ ท็อฟฟี่ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแต่เขาขออย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของประทัด
ผมขอ <laughs>
ยังไม่จบ ยังมีระฆังด้วย ระฆัง10 ใบ ทั้งหมด10ทิศผมไม่รู้ว่าระฆังมีจริงหรือเปล่านะต้องถามกับทางที่ดูว่าที่เนี่ยเขาขาดระฆังจริงไหมระฆังลูกใหญ่ๆ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อเขาสร้างหอระฆังอยู่หรือเปล่าเขาเลยแบบ
ประมาณนั้น ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่าท่านบอกมาต้องมี กำหนดปีหนึ่งใช่ไหม
ฟ้าเนี่ยสำเร็จ
ค่ะ
ปีหนึ่งที่ท่านจะบอก ถ้าได้ท่านขออย่างหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องภัตตาหาร9ครั้งอ่ะ
9 ครั้ง
9ครั้งอ่ะอาทิตย์ละครั้งอ่ะ
อาทิตย์ละครั้งได้ค่ะ
คือเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเพลพระ
คือตอนที่ได้แล้วหรือยังไม่ได้ตอนที่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
ตอนที่ได้แล้ว
ได้แล้วแล้วก็มาได้ค่ะ
เขาบอกว่า1ปีที่คุณขอเรื่องการเงินเอาไว้อ่ะคุณจะสำเร็จ
เหรอ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
อันนี้ได้สื่อจากท่านมานะ
เพราะว่าหนู
ขออะไรถามหน่อยขออะไร
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาจริงป่ะ
เพราะว่าหนูขายลอตเตอรี่อยู่แล้วแล้วก็หนูไม่แก่ให้โชคคนอื่นแต่หนูไม่เคยได้เลยไม่เคยได้เองสักครั้ง
อืม
ไกลนะจากกระบี่มาเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
ท่านชอบมากและประทับใจมากอย่างหนึ่งคือปกติคนมาที่เนี่ย มาหาท่านก่อน คือไม่ได้ไปทำพิธีที่ถูกต้องเอาเรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงๆ
ค่ะ
คือท่านเป็นคนเฝ้าอ่ะมีอยู่2อย่างคือเจดีย์กับแค่นี้ กับหลวงกับพ่อท่านเจ้าวัด
ก็ พ่อท่านเจ้าวัด
วัดอ๋อ
ท่านก็จะเฝ้าปกปักรักษาอยู่แค่นี้
อืม
คนจะเทความศรัทธามายังไอ้ไข่ทั้งหมด
พลังก็เลยมหาศาลเลย
พลังเลยมหาศาล
ฮะ
ทำไมถึงได้คนใครก็มาขอได้ไหว้รับกันทุกคน เพราะว่า ท่านก็จะเอาบุญทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เป็นบารมีเนี่ย ปันไปให้ทุกคนเหมือนกัน
อ
อืม
แต่ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่พระ
ืม
ครับ
ท่านบอกมาว่า ท่านก็ไม่ใช่พระศาสดา จะกลัว ความงมงายเกิดขึ้น
อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ืม แต่ของอาจารย์อาจารย์พูดดีคืออะไรอะไม่เหนือแรงกรรม
ไม่เหนือแรงกรรม
ค่ะก็จะได้
ครับ นั่นแหละแต่ถามว่าบางคนมาขอได้ไหม ท่านก็จะพยายามส่งไปตาม ส่งบุญที่ได้มาเนี่ยไปตามทุกคนหากทุกคนศรัทธา ประมาณนี้แต่ฝากไว้ว่า พ่อท่านเจ้าวัด
เนาะอย่างเรามาแนะนำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว
ครับถูกต้องแล้วครับ
นะ มาขอพรมากราบสักการะคือท่านก่อน อาจารย์แล้วอย่างนี้คือต้องไปจุดธูปบอกที่บ้านเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก่อนไหมเวลานำไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับผมเอาเข้าไปได้เลยครับเอาเข้าไปได้เลย
อ๋อเพราะเห็นบางคนบอกว่า ภรรยามาบูชาไข่กลับไปบ้าน สามีเห็นเด็กยืนอยู่หน้าประตูเข้าไม่ได้
แล้วแต่ความเชื่อ
แล้วแต่ความเชื่อแต่จริงๆแล้วคือไม่เป็นไร
แล้วแต่ความเชื่อ ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ากุมารเทพนี่
ไม่เป็นไร กุมารเทพเนาะ
เปิดทิศเปิดทางได้ทุกอย่างอ่ะ
อ๋อเข้าได้อยู่แล้วนะคะอ๋อ
ได้ทุกอย่าง
โอเคนี่เป็นความรู้เนาะ
อ๋อก็คือหนึ่งไม่ใช่วิญญาณสัมภ
ไม่ใช่วิญญาณ
ไม่ใช่วิญญาณ
เวสีไม่ผีทั่วไป
คือเป็นพุทธคุณอยู่
อ๋
เป็นพุทธคุณอยู่แล้ว
แล้ว
อ
อ๋อ
แต่ก่อนเข้าไปเนี่ยก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งคือ
โอเค
ให้เอาพ่อท่านเจ้าวัดไปด้วยต้องบูชาคู่กัน
อืมเขาคู่กัน
ไอ้ไข่กับพ่อท่านเจ้าวัดเนี่ยเอากลับบ้านด้วยไม่ใช่เอาไอ้ไข่อย่างเดียวบางคนเนี่ยตอนแรกก็ดีนะบูชาไปแต่ทำไมไม่อยู่อย่างถาวร
ค่ะ
อืม
ถ้ามีพ่อท่านเจ้าวัดกับไอ้ไข่คู่กันเนี่ย
เขาดูแลกันดี
จะเหมือนอย่างนี้เลยครับ
พลัง
จะยกวัดเจดีย์ไปที่บ้านเลย
อ๋อ
นั่นคือการจำลองปูชนียสถาน
เข้าใจ
รูปลักษณ์ต่างๆของพ่อท่านเจ้าวัดเป็นสัญญาในขันธ์ห้าของ
ก็คือ
ไอ้ไข่อยู่แล้ว
ไอ้ไข่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีพ่อท่านเจ้าวัดองค์หนึ่งไอ้ไข่องค์หนึ่ง นี่คือ signature
ถูกต้องเลย
ครับนี่คือ signature เลย
โอเคก็เวลาที่จะกราบไหว้ก็คือกราบท่านเจ้าวัดก่อน
นะครับ ใช่ครับ
แล้วก็ วางคือสูงต่ำโดยปกติใช่ไหมคะอาจารย์
คือวางตรงไหนก็ได้ที่มีพ่อท่านเจ้าวัดแล้วก็มีไอ้ไข่แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง ค่ะ
จะอยู่ข้างล่างบ้านก็ได้เพราะว่าบ้านเรามีพ่อท่านเจ้าวัดอยู่ข้างบนห้องพระ
อืม
เป็นเหรียญก็ได้นะครับเป็นเหรียญก็ได้หรือว่าเป็นองค์ก็ได้
ได้เลยเป็นเหรียญก็ได้แล้วแต่
จะเพิ่มพลังความศักดิ์สิทธิ์เยอะขึ้นเพราะหน้าที่ของเขาคือ
เอา
ดูแลพุทธศาสนาโดยเฉพาะพ่อท่านเจ้าวัด นะ
มันเหมือนเป็นอะไรที่ จะพูดว่ายังไงดีอ่ะมันแปลกมากนะ คือตั้งใจว่าจะมาวัดไอ้ไข่เราจะไปถ่ายวัดไอ้ไข่กันนะ แล้ว วันพฤหัสอัดรายการค่ะ มีคนเข้าไปหา แล้วก็เอาไอ้ไข่ไปให้แปลกไหมอ่ะ ซึ่งวันศุกร์เราจะเดินทางมาวัดไอ้ไข่ คือร้อยวันพันปีคนนี้เขาไม่เคยมาหา ทำไมอยู่ๆเขาไปหาเราแล้วเราก็ได้บูชาไอ้ไข่ก่อนที่จะมาวัดไอ้ไข่ด้วย
เดิมทีไม่รู้จักเลยครับคือมาเล่นคอนเสิร์ตเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ยังไม่ได้เป็นกระแสขนาดนี้ไม่รู้จักเลยว่าไอ้ไข่คืออะไรจนมามีชื่อโด่งดังในโซเชียลว่าไอ้ไข่วัดเด็กวัดเจดีย์เนี่ย ขอได้ไหว้รับมีคนมาขอเรื่องโชคลาภเรื่องงานเรื่องกิจการเรื่องธุรกิจเริ่มดังขึ้นในวงกว้างขึ้นเราก็เริ่มสนใจ แต่จุดประเด็นเลยที่เราคลิกก่อนที่จะมาวัดเนี่ยได้ไม่กี่วัน ผมเข้าไปเยี่ยมพี่โรเบิร์ตแล้วภรรยาเขาเล่าให้ฟังว่า มีวันหนึ่งวันที่พี่โรเบิร์ตกลับมาบ้านเนี่ยตอนที่มารักษาตัวที่บ้านเนี่ย ยืนคุยกับใครไม่รู้ หน้าบ้าน หน้าประตูบ้าน ภรรยาเขาก็มองไปว่าไม่มีใคร เรื่องก็ถูกลืมไปในคืนนั้นเพราะว่า พี่เบิร์ตรักษาด้วย สมุนไพรทางเลือก ภรรยาเขาก็เลยคิดว่ามันเกิดจากอาการนี้เช้ารุ่งขึ้นเนี่ย เขามานั่งคุยกันเรื่องไอ้ไข่ที่ภรรยาได้มาจากเพื่อน พูดถึงไอ้ไข่ใช่ ที่ พี่คุยด้วยเมื่อคืนนี้คือไอ้ไข่เขาเข้าบ้านไม่ได้ บ้านเราไม่มีไอ้ไข่แล้วเข้ามาได้ยังไงเมียก็เลยบอกว่าอ๋อเพื่อนให้มา มันก็เลยคลิก แล้วอยู่ๆเขามาเล่าให้เราฟังทำไมก็ไม่รู้มันประจวบเหมาะกันจังเลย
เอาจริงๆนะคะอเคยมาแค่ครั้งเดียวเลยค่ะมากับเพื่อนซึ่งเพื่อนมาขอพรแล้วได้แต่ตอนนั้นอยังมีอคติในใจอะค่ะแบบคิดลบเลยว่าท่านก็เป็นแค่กุมารองค์หนึ่งคืออาจจะไม่ได้มีฤทธิ์มีเดชอะไรขนาดนั้นคือไม่เชื่อเลยที่มาเชื่อเพราะว่า มันไม่ใช่แค่แบบว่าไอ้ไข่องค์เล็กๆเท่านั้นแต่ตอนนี้ทุกคนในโลกค่ะรู้จักไอ้ไข่ก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ธรรมดาละตอนนี้รู้สึกศรัทธาแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาขอพรท่านค่ะ
ดีใจมากวันนี้เข้ามาไหว้แบบถูกวิธี เดี๋ยวมาคราวหน้าค่ะก็ต้องนำ ชุดทหาร100ชุดมาถวายไอ้ไข่ แล้วก็100ชุดนั้นส้มก็จะไปแจกให้กับเด็กๆนะคะวันนั้นที่ส้มมาถวายเนี่ยแสดงว่าส้มต้องได้อะไรแล้วเดี๋ยวส้มมาเฉลยนะคะว่าวันนี้ส้มขออะไรไป
วิธีการที่อาจารย์บอกเรียบเรียงให้เป็นขั้นตอนแล้วว่า 1 เริ่มจากพระประธานที่อยู่บนโบสถ์ ชั้นบนไล่ลงมาครับลงมาที่เจดีย์ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดไปขอพรกับเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่อายุหลายร้อยปีแล้วก็มาไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งก็คือพ่อท่านเจ้าวัด ตามด้วยการมาขอพรกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อันนี้ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ที่ดี เพราะหนึ่งคือวัดกว้างขวางมากถ้าไม่มีคนแนะนำหรือไม่มีคนที่เคยมาแล้วพามาเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหนก่อนเพราะใหญ่มากการดูรายการของเราปุ๊บคุณก็มาโดยที่ไม่ต้องมาคลำทางเสร็จสรรพที่เหลือคุณจะเดินไปจุดประทัดไปตรงส่วนไหนของวัดก็อันนี้ตามสบายแล้ว
ดีใจมากๆเลยที่มีไอ้ไข่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเรานะคะระดับดังไกลถึงระดับโลกเลยที่จริงออก็อยากให้แบบเชิญชวนทุกคนนะคะได้มากราบสักการะนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะถ้าคนไหนที่ไม่เชื่อก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะแล้วก็ลองมาขอพรท่านเมื่อสำเร็จแล้วก็อยากให้กลับมาหาท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
การบนบานอธิษฐานนะครับอย่าลืมว่าไม่ว่าอยู่ที่ใดก็แล้วแต่ล้วนมีพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์หากเราลั่นวาจาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับแล้วเรากลับมาแก้เนี่ย ถือว่าเครดิตของเราดีนะครับสัจจะบารมีของเราเกิดทำสิ่งใดมันก็จะราบรื่นในครั้งต่อไปแต่หากว่าลืมแล้วผมบอกได้เลยว่าผลของมันนั้นเป็นอะไรที่ระยะยาวเกี่ยวกับเรื่องสัจจะความไม่น่าเชื่อถือก็จะบังเกิดตามมาทำอะไรก็จะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจดเอาไว้ก็ดีครับเป็นเคล็ดลับง่ายๆว่าเราไปบนบานตามที่แห่งใดไว้บ้างแล้วคุณจะไม่พลาดครับอย่าประมาทในชีวิตเรื่องของสัจจะวาจานั่นเองครับ
ชื่อยายโต๊ะลวกยายโต๊ะ
โอ้ยขนลุก
ก็บอกว่ามีควันบางอย่างเหมือนมือ มาจากพื้นข้างล่างให้ไปบอก คนที่นี่ว่า ถึงเวลาเข้าพรรษาท่านทั้งสองอยากจะกลับลงสู่แม่น้ำมีคนรอพี่ส้มอยู่
อุ้ย
นั่นนะครับไม่ได้โดนประหารแต่ตายอยู่ณที่นี้ ไปต่อไหมครับ ไม่ใช่วิญญาณที่อยู่ในดงละครแต่เป็นวิญญาณที่อื่น
อ๋อ
เป็นวิญญาณผีไตโหงครับ
วันนี้มีสิ่งดีๆมาฝากกันครับ ความโกรธทำให้หัวใจทำงานหนัก ความรัก ทำให้หัวใจทำงานดี ความดีทำให้หัวใจนั้นพองโต ความโง่ทำให้หัวใจนั้นเสียหาย ความแก่เจ็บตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดา บุคคลใดเข้าใจหลักศาสนา บุคคลนั้นย่อมเห็นทุกสิ่งเป็นธรรมดา
วันนี้พี่ส้มมี7ประการที่สูงค่ากว่าเงินมาฝากค่ะ การได้เกิดมาเป็นคน 2. การได้ยนศาสนา 3. การมีกัลยาณมิตร 4. การมีความสุจริตเป็นนิสัย 5. การมีใจปราศจากริษยา 6. การมีเวลาให้กับบุคคลอันเป็นที่รัก 7. การรู้จักสะกดคำว่าพอค่ะ